อาจจะทำอะไรก่อน
หมา
อ่ะ
เข้าไปเลย มันแบบนี้เคยมาแล้วนะแต่ว่าไม่รู้มันอัปเดตอะไรไหม อ้าวอะไรใครใครแล้ว
คืออะไรอ่ะ
มันไม่เหมือนแบบนั้นที่มันยิงได้เนอะชอบแบบนั้นมากกว่าวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องหนีเหรอ
อ๋อมันก็ เอ้า คืออะไรอะทำไมฉันตายอะ
คือ
งงมากทำไมฉันตาย มีแบบ speed ไหม speed ก็ก็มีนี่มา
อย่าอย่า
ก็ของฟรีนี่มาก็เอาไปเลย โอ้ยเร็วได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ไว้ขอรอด
เอ มีตังค์เท่าไหร่ มีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบแปด point ร้อยหกแปด point นี่ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย
ไม่รู้
ชายกายเอ๊ะ เอส ซี พี ป่ะนะอันเนี้ย ใช่แน่นอนเสียง
เยอะแล้ว
มันจะเอาใครเนี่ย ตายละ เอาแล้วครับมันวิ่งไล่แล้วครับเอาแล้วครับ ตึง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 
ทำไมเธอร่าเริงจังเลย
เอา จะให้เขาเศร้าเหรอ ฮะ
วันนี้เขาดูเหนื่อยวะ
จริงๆเขาก็หง่อยนะแต่ว่าแบบอยากอยากให้มันดูมันขึ้น
เธอว่าเขาดูเหนื่อยวะ
เออใช่ โอ้วิ่ง
โอ้ยเหี้ย
ไม่ทำมันหรอกนะเร็วขนาดนั้น
อุ้ย
ตายใครเจอหมา
จะตายแล้ว
เออ
<laughs> ผู้รอดชีวิต
ผู้รอดชีวิต อะไรที่ห้าสิบเอ็ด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  อยากโดน
น่ารักเนาะถ้ามีมีคนแบบเธอ
จริงเหรอ
เธอร่าเริงดี
อยากโดนเอ็ดไหม
เออ
ฮีโร่บาย
เป็นคนเดียวที่ทำให้เขาไม่เครียดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ ทำไมเขาไปไม่ได้อ่ะ
แล้วมันไปตรงไหนอุ้ย ไหนอะ มีซอมบี้ด้วยนะเธอระวัง อุ้ย ถ้าอุ้ยมันมาทางนี้แล้วหนี
เออมือมาทำไม
ตรงไหน มันก็บาดหล่น
มันไม่ใช่แค่ ซอมบี้นะอุกกาบาต
เหี้ย รถไฟ เอ้า สัตว์กูลงรถไฟ
<laughs> โอ๊ยก็จะไม่ขำแล้วด้วยหลุดเลยกู
<laughs> สัตว์นรกจริง
เธอทำให้เขาไม่ค่อยเครียดเลยอ่ะ เธอเชื่อไหมสามวันที่เจอกันเนี่ยเขายิ้มตลอดเลยนะ
ๆเชื่ออยู่
อืมขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องมาขอบคุณเลย
เอาเป็นห้อยอะไรล่ะบ้าขอบคุณด้วยไม่เล่นด้วยอีปอบ
เออ เออ อย่างนี้แหละ มันค่อยถูก
อะไร ถูกอะไร
ระวังนะระวัง ลงไปเก็บคอยก่อน
ตัวเหี้ยเนี่ย
โอ้ย มีคน ฉันได้แล้ว ฉันได้สองพอยต์เองโอ้ย เก็บไม่คุ้มเลย
<laughs> อ้าว
มันไม่คุ้มอ่ะ
ของฉัน
กว่าจะได้ห้าร้อยพอยต์อ่ะ อีกตั้งบักโดนอ่ะ เข้าใจไหมว่าคำว่าโดนอ่ะ โดนแปลว่าอะไรหรือเปล่า
โมโห
แปลว่านาน เพลงก็ชิลเกิน แต่ว่าแม่งไล่ฆ่าไล่ตบกูเลย โอ้ย ง่ายๆนะเธอ ชิวๆไหวชิว
ได้ตังค์น้อยมากเลยอ่ะ
จริง รวยแบบรวยแบบรวยยากมากเลยแบบเฮียเนี่ย
เนาะ
แบบ
แบบเก่าได้ตังค์เยอะอะ
เออ ได้ยิงมันๆด้วยเฮียนี่มาไหนก็ไม่รู้
เธอชอบให้เขาด่าเหรอ
ก็บอกไงว่าชอบให้ด่า
สีสันนะเนาะ <laughs>
เฮ้ยแบบนี้เหมือนมันก๊อปกันเหรอเนี่ย โอ้ยอยากได้เงิน
ใช่
อยากได้เงิน
เฮ้ยชิคาเธอมาเล่นชิงช้าสวรรค์เร็ว
มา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 
มานี่อยู่ไหน
เฮ้ยนี่ไง อยู่นี่แล้วเนี่ย เนี่ย
เออเอาอันนี้เอาสีแดงเอาสีแดงโอ้ยยังไม่เอาแฟนไม่ใช่แฟนกูไม่ต้องไปขึ้น
ก็อยู่สีแดงเนี่ย
สีฟ้าเอาสีฟ้าเฮ้ยมานี่เออมันลงมานี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูจะได้เล่นไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
อุ้ยผี
อ่ะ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 เอาเอาสัตว์กูตายเลยสัตว์
<laughs> โอ้ยไม่อยู่แล้วอีหยกมันจะขึ้นขึ้นขึ้นกัน
เออไม่ดูผีเลยตลกเวอร์
หนูล่อมาหาพ่อมึงอีห่า
ตึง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 
ซื้อของตรงไหนเนี่ย
ซื้อของตอนล็อบบี้ที่เราที่เราเกิดมา
อุ้ยห้าร้อยเลยเหรอ
อยากเก็บให้มันได้สักห้าร้อยอ่ะ มิสทีนมาแล้วค่ะ ของกูของกู
โอ้ยเธอ ไปเรียนฉัน
เฮ้ย ไปไปตรงนี้ไปยังไงอะ
ได้สองบาทเองเหรอ
ใช่ ไปตรงนั้นไปยังไงอะ
แหว
ไปยังไงอะอยากไปตรงเนี้ย เลื่อนเหรอ
ไปไม่ได้
ใครมาร้องเพลงในแถวนี้
เธอคือเมย์ถาม
ถามว่า
เธอเป็นโบ๊ทใช่ไหม
เธอเขาอัดคลิปอยู่ ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย อย่าไม่ได้ถามลูกเลย